สวัสดีทุกคน มาดูกันหน่อยสิว่าใน patch อัปเดตประจำเดือนมีนาคมนี้จะมีอะไรใหม่ๆให้เราได้สำรวจกันบ้าง อันดับแรกเราขอประกาศข่าวดี เพราะบั๊กที่เกิดจากขนาดจอที่ต่างกันในหลายๆรุ่นได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วบนอุปกรณ์ระบบ iOS และ Android และเราจะยังคงมุ่งมั่นในการปรับความเสถียรของเกมต่อไป เพราะการ Optimize คือหนึ่งในเรื่องใหญ่ที่สุดสำหรับเรา มาดูความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับแผนที่เอริเกลกันบ้าง การเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่ในครั้งนี้จะอยู่บริเวณตะวันตกเฉียงใต้ของแผนที่ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ในนาม a v a n Post ได้ถูกเพิ่มเข้าไปในแผนที่เอรันเกล ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในระหว่างการพัฒนา และจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมในอนาคต นอกจากนี้เรายังมีจุดฟาร์มของแห่งใหม่ ใกล้ๆกับลานจอดเรือเฟอร์รี่เพีย และโรงงานขนาดมหึมาที่ถูกเพิ่มเข้าไปใน Quarry จำนวนของไอเทมอื่นๆรวมถึงจำนวนรถในแผนที่เอริเกลก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกัน ตอนนี้คุณสามารถขับรถอิเล็กตรอนในเอริเกลได้แล้ว และแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าก็จะมีขายในร้านค้าโดรนอีกด้วย มาดูอัปเดตเกี่ยวกับอาวุธกันต่อ พบกับ เอ็ม จี สาม ปืนกลเบาสุดมันที่สาดกระสุน เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรได้ถึง เจ็ดสิบห้า นัด รองรับความเร็วการยิงได้ สอง ระดับคือ หกร้อยหกสิบ และ เก้าร้อยเก้าสิบ นัดต่อนาที ถึงแม้ว่าปืน เอ็ม จี สาม จะปรับแต่งได้แค่การใส่ scope เท่านั้น แต่ขาตั้งที่ติดตัวมาตั้งแต่ต้นจะช่วยลดแรงดีดลงอย่างมากเมื่อหมอบยิง ต่อไปคือชุดแต่งอาวุธที่อัปเดตเข้ามาใหม่ ชุดแต่ง ซี ทู จะเป็นการเพิ่ม drum magazine ให้กับปืนเวกเตอร์ ช่วยให้ปืนบรรจุกระสุนได้ถึง สี่สิบห้า นัด แต่ก็จะทำให้คุณต้องเสียเวลา reload กระสุนเพิ่มอีกหน่อย ปืนมินิ สิบสี่ ก็มีชุดแต่ง ซี ทู เพิ่มเข้ามาเหมือนกัน เป็นการเปิดสล็อตให้สามารถใส่ Tactical Stock ได้แล้ว และความนิ่งที่เพิ่มขึ้น ก็จะทำให้คุณเข้า scope ได้ช้าลง ลองใช้ชุดแต่งใหม่ ซี ทู กับปืนมินิคู่ใจ แล้วอย่าลืมเม้นบอกเราว่าคุณรู้สึกอย่างไร ในส่วนของการปรับ balance ของปืน แอล แปดสิบห้า เอ สาม ได้รับการปรับให้มี damage และระยะหวังผลที่มากขึ้น การเพิ่มความเร็วกระสุนให้กับปืน เอส เค เอส เพิ่มความเร็วการยิงให้กับชุดแต่ง ซี วัน ของปืนคา เก้าสิบแปด การลดแรงดีดแนวนอนให้กับชุดแต่ง ซี วัน ของปืน เอ็ม พี ไฟว์ เค ส่วนชุดแต่ง ซี วัน ของปืนมินิ สิบสี่ ก็ได้ถูกปรับปรุงให้เพิ่ม damage ขึ้นอีก แต่แรงดีดทั้งแนวตั้งและแนวนอนก็ถูกเพิ่มขึ้นตามเช่นเดียวกัน ชุดแต่ง ซี วัน ของ เอส หกแปดหก ก็จะทำให้คุณเลือกยิงทีละนัดได้แล้ว การควบคุมการส่ายของโช้คก็ได้รับการพัฒนาด้วย ส่วนการปรับปรุง balance อื่นๆ มีดังนี้ เมื่อรถระเบิดขณะที่ผู้เล่นกำลังขับอยู่จะไม่ตายทันทีเหมือนแต่ก่อน และผู้โดยสารอยู่ในสถานะน็อกดาวน์แทน การยิงขณะขับรถจะเพิ่มแรงดีดและลดการควบคุมการส่ายของปืนทำให้การขับรถยิงต้องอาศัยทั้ง skill และความแม่นยำที่สูงขึ้นในการสาดกระสุนอย่างต่อเนื่อง และเราได้ปรับลดความเร็วขณะเร่งเครื่องของรถโวลต้าให้ต่ำลง ความสามารถในการเข้าโค้งก็ได้รับการปรับปรุงให้ยากขึ้น และคนขับต้องใช้ความสามารถในการควบคุมรถให้มากขึ้นอีกด้วย เสียงรถจะถูกปรับให้ดังขึ้น และรับรู้ได้โดยศัตรูที่อยู่โดยรอบ หลายๆคนบอกว่าเมสตาและโนวานั้นถึงจะทำความเร็วได้ดีแต่ขับยากเกินไปทำให้เราปรับสมดุลให้รถทั้งสองคัน มีความสไลด์น้อยลงเมื่อเข้าโค้ง และออกตัวหลังเข้าโค้งได้ง่ายมากขึ้น ปุ่ม ยู ไอ สำหรับเก็บของท้ายรถจะถูกไฮไลท์ให้มองเห็นง่ายขึ้นเมื่อเพื่อนร่วมทีมใช้หรือเก็บไอเทมในที่เก็บของท้ายรถ พลุ flare gun สีเขียวและแดงถูกปรับให้ส่งของใกล้จุดที่ยิงมากขึ้น เพื่อให้คุณเข้าใกล้ของที่เรียกมาได้อย่างปลอดภัย การม้วนตัวหลบจะมีเสียง sound effect ซึ่งจะต่างกันไปตามสถานการณ์ต่างๆ เข้าเกมแล้วอย่าลืมสำรวจการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ระบบช่วยกันดึงได้รับการปรับปรุงให้เร็วขึ้นกว่าเดิม การตั้งค่าได้เพิ่มระบบตัวช่วยปรับความสมดุลของการทัชเข้ามา ปรับตรงนี้เพื่อเล็งอย่างเหมาะสม ออปชันในการเปิดปิดระบบช่วยยิงได้ถูกเพิ่มเข้าไปในเกมอีกครั้ง หลังจากทำงานได้ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ในการอัปเดตก่อนหน้านี้ ซึ่งทางทีมงานต้องขออภัยเป็นอย่างสูงกับความสับสนที่เกิดขึ้น ส่วนผลงานการเล่นในโหมด Deathmatch ได้ถูกเพิ่มเข้าไปในหน้าโปรไฟล์แล้วเช่นกัน โปรดติดตามการปรับปรุงประสิทธิภาพของเกมต่อไปในอนาคต New State Mobile ซีซั่นสองได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว rank ของทุกคนจะถูกรีเซ็ตโดยคำนวณจาก rank ในซีซั่นที่ หนึ่ง เกณฑ์ในการคำนวณ rank ได้รับการปรับปรุง ซีซั่นสองจะมีการปรับปรุงของรางวัลเล็กน้อย เช่น การเพิ่ม skin ร่มชูชีพเป็นหนึ่งในของรางวัล นอกจากนี้ผู้รอดชีวิตที่สามารถรักษาระดับ Conqueror ไว้ได้จนจบซีซั่นสองจะได้รับบัตรอัพ skin ปืนเป็นของรางวัลอีกด้วย ฤดูใบไม้ผลิพร้อมเบ่งบานแล้วใน New State Mobile ทุกคนสามารถรับชมดอกซากุระได้ในธีมล็อบบี้ใหม่สุดสดใส แถมเรายังมีอีเวนต์ฉลองซีซั่นใหม่ไว้อีกเพียบ อย่างเทศกาลชมดอกซากุระที่คุณสามารถเป็นเจ้าของ skin ลายซากุระสุดพิเศษทั้ง skin อาวุธ กรอบโปรไฟล์ และไอเทมอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงระบบฝึกสอนที่จะช่วยให้ผู้เล่นใหม่ได้เข้าสู่สนามรบใน New State Mobile ด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้น และปรับตัวได้เร็วกว่าเดิม ดังนั้นนี่จึงเป็นโอกาสที่ดีในการลากเพื่อนมาร่วมทีม พูดถึงระบบหาเพื่อนเข้าปาร์ตี้ ตอนนี้ก็มีการแสดงประเทศของเราแล้ว เพื่อให้จับทีมกับเพื่อนร่วมชาติ หรือประเทศเพื่อนบ้านได้ง่ายขึ้น เมื่อจบแมตช์คุณสามารถกดไลค์ให้เพื่อนร่วมทีมได้ ยอดไลค์ที่คุณได้รับจะแสดงในหน้าโปรไฟล์ของคุณ สุดท้ายนี้เราขอประกาศความร่วมมือครั้งใหม่ New State Mobile ร่วมมือกับ McLaren ที่จะพาคุณโลดแล่นไปกับรถไฮเปอร์คาร์สุดเท่พร้อมจะครองถนนไปกับรถ McLaren ของคุณแล้วใช่ไหม อย่าลืม pass เล่มใหม่ของเราล่ะ Server Pass Volume ห้า กับเนื้อเรื่องของ Cynthia Strong จากฝ่าย Justice เก็บ quest ภารกิจประจำสัปดาห์เพื่อรับไอเทม skin ตัวละครระดับ unique สำหรับรายละเอียดการอัปเดตทั้งหมดสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเจอกันในสนามรบ